อ่ะกราบสวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมพี่มาร์ทมาสเตอร์นะครับและวันนี้เราอยู่กับเกม It Take Two EP ที่ 2 จ้า สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับป้าเมย์คนเดิมนะครับก็คือต้องตานะครับจากช่อง Marshmallow Channel นะครับยังไงรอติดตามนะครับว่าใน EP ที่ 2 นี้เราจะเจออะไรกันอ่ะฝากต้องตาทักทายด้วยจ้า
สวัสดีครับทุกคนผมต้องตาเองครับจากมาเพจ mashmalow เองครับผมโคดี้คุณช้า
ไปครับเราไปกันต่อฉันขอโทษฉันขอโทษ
คุณช้า
ฉันขอโทษฉันเปิดคลิปก่อนได้ไหมล่ะ
โอเค ไปทางไหนโอ้ยตายโดน มีของให้เก็บไหมโคดี้โคดี้ โคดี้มันเดินลงไปได้ใช่ไหมอ่ะเดินแอก
คิดได้ยังอะ
โอ้ยคุณจะพูดอะไรนะ
เธอคิดได้ยังไงเนี่ยเธอคิดได้ยังไงนะเมย์ว่าเธอจะโดดลงไปได้เหรอ้
โอ ย ตายหัวจะปวดอ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้นนี่โอเคมีอะไรปะ ไม่มีโอเคนะโคดี้คุณช้าเร็วๆทางนี้
Hey, Cody! Through here!
คุณทำอะไรไม่ได้หรอกนะถ้าคุณไม่มีฉัน
มาทางนี้
ถ้าฉันจะหมุนมุมกล้องแบบสวยๆแบบนี้สักหนึ่งรอบแล้วฉันค่อยกดก็ได้นะ
โคดี้ โอ้ยเนี่ย
แล้วพอเธอเข้าไปเสร็จปุ๊บฉันกดออก
โอเครู้แล้วดึงสิโคดี้ดึง โอ้ยตายความสามัคคีคือพัง โอ้ โอ้
ดูนั่นสินั่นโรสโรส โรสลูกรัก เขาเหมือนไม่ได้ยินเราเลยอะ
Oh no.
ไม่นะ
How are we gonna get over there now?
เราจะไปตรงนั้นได้ยังไง
I can help.
ฉันช่วยได้เดี๋ยวนะเสียงใครอะ
I don't know.
นั่นใครอะไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ครับ นั่นไง นั่นไง
I know the way.
ฉันรู้ทาง
I'll take you there if you help me.
ผมจะพาคุณไปตรงนั้นเองถ้าเกิดว่าคุณช่วยเพื่อนของผมเพื่อนคนไหนอ่ะ
Friends.
พวกกลุ่มเครื่องมืออ่ะ
Be important and taken care of.
เขาสำคัญมากๆเลยที่เราได้รับการดูแลนะแต่ว่าพวกมนุษย์อ่ะล็อกเขาไว้ในกล่องเครื่องมือ
Yes.
คุณหมายถึงกล่องเครื่องมือของเมย์เหรอใช่ใช่ใช่นางผู้หญิงไร้หัวใจคนนั้นคุณรู้จักเธอไหมอ่ะ
Mustn't.
ไม่
Anyway, I heard that
ฉันได้ยินเรื่องราวของหญิงไร้หัวใจคนนั้นว่าได้งานใหม่แล้วแล้วเขาไม่มีเวลาที่จะกลับมาใช้งานพวกนี้แล้วแหละ
town and
Do you
ใครจะสนใจกับงานอดิเรกของเธอล่ะ
rust?
ถ้าเกิดว่าพวกเราจะต้องเจ็บปวดด้วยสนิมอะนะมันเหมือนกับโดนเผาทั้งเป็นแบบช้าๆเลยอะ
Hammer. There's some
ฟังนะ
overspray in that
เจ้าค้อน
cabinet. We
ฉันจะพยายามช่วยเธอจากก่อนที่จะเป็น
but only if you can get us to Rose over there.
สนิม ถ้าเกิดว่าเธอพาเราไปหาโรสได้โอเคไหมโอเค หยิบผมขึ้นมาเลย
Now go to that big door over there.
ไปที่ประตูใหญ่อันนั้น
Pull that nail out.
แล้วเอาตะปูออก
Okay, here goes.
โอเคมา
Where'd it go?
ไปไหนแล้วล่ะ
What? Really? Oh,
โอ้
cool. <laughs> We got a flying nail and a
เราได้ตะปูบินมาละ กับหัวค้อน
That's all right.
นี่เป็นไงมีซองปืน
โอ้ โอ้ยเหนื่อย
เราจะต้องรักกันนะเม
<chuckles> เอาดูรักกัน นี่ทุบ มันไปทางไหนต่ออะทางนี้ นี่นี่ทุบ โอ้ยยิงขยันยิงใส่หัวกระบาลเนาะ
อ๋อมันต้องดึงมันต้องดึงอันนี้มันต้องดึงอันนี้ ไปตีไปตีไปตีก่อนไปตีก่อนเดี๋ยวฉันจะทำให้นายผ่านเองสวัสดีครับสวัสดีน้องฟิล์มนะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ตี ไม่ใช่ไม่ใช่
<chuckles> อุ้ย
นี่เธอเป็นวิศวกรจริงหรือเปล่าเนี่ยเมย์
โอ้ย รู้แค่นี้ฉันยังตกเลยเธอเอ๋ย
กลับมาเร็วเลย
<laughs>
เมย์
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนเมย์ โอ้ยหัวจะปวด
ไปโดดข้าม ไป
Maybe we can swing off that nail.
โดดข้ามไปฝั่งโน้น
อ่ะได้ไป
โน้นทางโน้น
ไหน อ๋อทางนู้นแล้วก็ไม่บอกล่ะโว้ย อ่ะโอเค อ๋อ
Steady now.
โอเค แล้วไงต่อ
กระโดดข้ามไปสิ
กระโดดโอเค ดึบนี่
Sweet moves! I like your style, May.
นี่ก็ขยันยิงจังโว้ย <chuckles>
Hammer?
โอ้ยดีมากเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
ยิงให้โดนสิ <chuckles> โอ้ยเหนื่อย
แล้วถ้าฉันดึงกลับล่ะ
<laughs>
ไปไปไปเราจะไม่แกล้งกันแล้วเราจะไม่แกล้งกันแล้วเราไม่แกล้งกันแล้ว
นี่ พอดีฉันไม่ไว้ใจคุณเลยอือ อือ อือ
อ้าวมาทำให้ฉันไปฝั่งนู้นหน่อยสิ
เดี๋ยวไฟโคดี้อ๋อทางโน้นโอเคโคดี้ โคดี้ยิงก่อนเร็ว
โอเค
โคดี้ช้า อ่ะตก โอ้ย
หัวจะปวด
แป๊บนึงนะ โอเค
เดี๋ยววะดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง <chuckles>
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
โอเค
แค่นั้นแหละ
เออได้ แล้ว
Hold on tight.
ทำไมคุณต้องมาบูลลี่ฉันด้วยล่ะโอเค นี่งัดแล้วงัดแล้ว ดึก
ได้อะไรมาอ๋อได้ตะปูที่สองมา
โอ้ยตาย ตะปูอีกอันนึงไง
Sweet! More ammunition.
ยิง ไม้ยิงไม้ไม่ใช่ยิงฉัน <chuckles> อืมมาสักที
ตีแรงตีแรงแรงนั่นแหละ
อืม นี่ เออเออเ ออเออ
I think I'm gonna be sick.
สวยงามมาก
อืม
อุ้ย
อืม <chuckles>
เธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะฉันเร็วมากฉันเร็วราวปีศาจ
อ้าว
All right,
โอ้ย
you proved your point.
โอ้ย
ฉันเร็วราวกับปีศาจร้าย
อืม โอ้ย
มาเธอมาตีอันนี้เธอมาตีตรงนี้ลงไปตี
โอเค
โอเคแป๊บนึง มันต้องอ๋อมันต้องล็อกมันต้องล็อกไว้แป๊บนึงนะ
มันต้องล็อกไว้ไหมไม่ใช่หรอนี่ไงโถ
เอาขึ้นไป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 
3 2 1อือ
ตี โอเคไปอีกอันไปอีกอันไปอีกอัน
โอเค อี อ่ะ
อีไตอยู่
โอเค โอเคโอ้ยตายเหนื่อยใจ โคดี้รอฉันด้วย ทำไมฉันน่าจะได้ปะตะปูนะ โอเค โอ้ยโอ
โทษทีโทษทีโทษที
้ย
ตะปูมันแรงตะปูมันแรงไปตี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 
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยโคดี้ โอ้ย โอ้ย
<laughs>
โอ้ยหัวจะปวด มันทำไมมันทำไม
เธอไม่จบเหรอ เธอไม่จบกับฉันเหรอ
ไม่จบแล้ววันเนี้ย ไม่จบแล้วมาดึงโอ้ยตาย โอ้ยตาย โอ้ย
อะไรอีกแล้วเนี่ย
โอ้ว้าว
ตอนนี้ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จะไม่มีการ
Is it with you? Can't you just leave us alone?
challenge นะ คุณจะปล่อยพวกเราไว้เฉยๆไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้การท้าทายแล้วก็คุณจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอจำมาไว้
You hear
เมื่อคุณได้ยินเสียงนี้
sound? Follow it!
ตามมันไปแค่ตามมันไปคุณจะได้เจอความท้าทายที่คุณกำลังตามหา
เพื่อ
โอเค
Welcome to your first
มาเลยความท้าทายแรกของคู่คุณชนะหรือแพ้คุณต้องทำมันร่วมกัน
เพื่อ
Well, I guess we're gonna have
เราจะได้อะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าพวกเราจะ ต้องเล่นนะ
All right, want to give it a try?
ลองหน่อยไหม
This.
พวกเราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนี้นะคุณกลัวแพ้เหรอ ฉันเหรอ
No way.
ไม่มีทาง
Bring it on.
มาเลยดีกว่า
Bring it.
มา
เราจะได้อันนั้นนะ
อันนี้มันจะเป็นมินิเกมมันจะเล่นกันไปเรื่อยๆ
อ๋อโอเค
มา
เดี๋ยวยังไงยังไง
ก็คือของฝั่งเมย์เนี่ยกด LRT เพื่อตีแล้วก็เล่นเป็นตุนนะ
อ่าฮะ
Watch your head, Cody.
โอเค
Oh, you won't beat me. I'm faster than a mole.
My hammer's faster than that.
นี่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 
One more down.
นี่ไว้ ไวจังโว้ยนี่นี่นี่
No props.
นี่นี่ โอ๊ย โอ๊ย
Peekaboo.
โอ๊ยโอ๊ยตายนี่
Slammed it.
โอ๊ยโอ๊ย
ฉันอยู่
นี่
ฉัน
นี่
โอ๊ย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 
นี่นี่ นี่ มานี่โอ๊ย โอ๊ย
You missed!
โอ๊ย
<laughs>
นี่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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันจะตายละ
นี่นี่
ฉันจะตายละฉันจะตายละฉันจะตาย
โอ๊ยโอ๊ย
ฉันจะตาย
โอ๊ยนี่โธ
ฉันจะตายโอ๊ ยเกมแรก
Fair!
ไม่แฟร์เลยนะ
เม
Against one.
มันเป็น 2-1 อะสิ หูยากเหมือนกันนะเนี่ยไปแล้วก็เล่นต่อไปเลยแค่นั้นแหละ
เหรอนึก
มันก็จะมีมินิเกมแบบขำๆ
ว่าจะได้ อ๋อ อุ้ยคุณแพ้อะ
มันมีทั้งหมด 25 เกมเลยนะเว้ยแก
Ah, the
จริงเหรอ
เกมแรกมันยากนะ
scenery. There's nothing better.
คุณหมิ่นใช่เหรอ
อ้ายดีใจโย
เธอหมิ่นใช่เหรอ
โอ้ยไม่โดนไม่โดนวาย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  เดี๋ยวมันต้องไปปักหรือเปล่าโคดี้โคดี้ไปปัก โอเค
ฉันเร็วอยู่แล้วนะ มีแต่เธอนั่นแหละ
<coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ขอตั้งสติก่อน โอเค นี่โถ โดด โอ้ย จะผ่านไหมวะวันนี้
ให้ฉันไปเล่นเมย์แทนไหมทำไมฉันรู้สึกว่าเมย์มันยากวะ
ไม่
ไม่รู้ว่าเมย์มันยากหรือว่าเมย์มันอ่อนแอนะ
นี่โดด <chuckles> โคดี้เธอดูแลฉันเหรอเอ้ยเธอบูลลี่ฉันเหรอ
ไป ตีตี มาตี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 
โอเคอึ๊บ
There's another machine in the way here, Cody.
อ๋อโอเค ปึ๊บ
โดดลึกโอ้โอเค โคดี้คุณต้องยึดไว้น่ะ
ได้เลยฉันยึดไปแล้ว
อือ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 
แถวนี้มันจะมีเสียงกลองปะ
ไม่รู้อ่ะ ทำไมเสียงเหมือนได้ยินเสียงดนตรี
เสียงเพลงประกอบฉากอันนั้นนะ
อะไร โคดี้คุณ แอะ โอ้ย ไปทางนี้ โอ้ยตาย
<laughs>
ฉันต้องไปทุบหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวนะแป๊บนึง จำได้ว่าแถวนี้เขาอ๋อนี่มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เจอกอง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 
ได้
เกมแรกอ่ะฉันให้เธอชนะไปก่อนนะ แต่เกมนี้น่ะ
What the heck is that thing?
ไม่มีวัน หรอกนะ
Looks like there's a switch for hammer in the middle.
เดี๋ยวฉันต้องทำยังไง
ทำยังไงอ่ะ
โอ๊ย
เผื่อกองอ่ะปะ มาทุบตรงกลางปะ
ฉันต้องไปทุบตรงกลางปะ
ใช่
นี่
Hey, Cody! Over here!
แล้ว
แล้วไงอ่ะ
อ๋อคนหนึ่งต้องขึ้นไปยืนบนนี้แล้วต้องตามไปทุบ
อ๋อนี่อือ
แล้วไง โอเค
เอ๊ะ
ก็คือต้องตี
เดี๋ยว
โอเคคนหนึ่งตีคนหนึ่งเคลี้ยง
ตี อ๋อโอเค
My nails are better than your hammer.
ฉันบอกเลยว่าฉันเก่งมากนะ
Just you watch. And another one.
ว้าย ว้ายอ๋อว้ายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เธ
Go easy on me! Nailed it!
อือ
Nothing to it!
Yeah!
นี่โถอือ อ้ายจะแพ้แล้วโว้ย
อไม่ทันฉันหรอกนะเมย์ฉันบอกแล้วว่าฉันเร็วมากราวกับปีศาจร้ายยังไงล่ะ
โอ้ยได้ ตาหน้าฉันจะไม่แพ้คุณโคดี้ อ่ะ ไปได้ยินเสียงกลองตรงไหนทำไมฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
เปล่าอันนี้ฉันแค่จำได้ว่ามันเป็นการฝึก
วันนี้ก็ขยันยืนใส่เนาะ
reaction ของเธอเนี่ยว่าเธอต้องเร็วกว่านี้น่ะ นี่ไงเห็นไหมเธอไม่เร็วพอเธอก็จะโดนแบบนี้โอเคไหม
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ฉันจะสอนเธอนะ
นี่โอ้ย ดึบโอเค นี่
<laughs>
จะผ่านไหม
โอ้ my god ฉันเชื่อว่าเธอทำได้เมย์ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
โอเค
Be careful
เออ โอเค
แป๊บหนึ่ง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 
นี่
โดดโอเคแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
โดด พุ่งพุ่งเออ
โอ้ย เห็นไหม ฉันเก่ง ฉันบอกคุณแล้ว นี่เธอดึกดึกดึก
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ดึก
โดดแล้วบอก
ดึก จะโดดแล้ว เอาไม่ทันละ เดี๋ยวรอไป เดี๋ยวรอวนไปทางซ้าย เอาจะโดดแล้ว ปักเลย
เอาเลย อ่อนแอจังเลยนะเธอเนี่ยนะ
<laughs> โอ๊ยกระโดด
โอเคสวยงาม
เออ
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวทิ้งละเดี๋ยวทิ้งละ นี่ ดึงแล้วมาปักข้างบนให้หน่อยสิ
นะมันแค่นั้นแหละ
นี่ โธ
มันยากยังไงวะ
่ โธ่โธ่
กว่าเธอจะผ่านได้นะอีคุณเมย์
ทุบ นี่วู้
Heads up, Cody.
ว้าย
นี่ไง เอาไป
ได้มาแล้ว ได้มาแล้วขอรับ
ค่ะ
That makes three. Gonna need a boost, May!
นี่เห็นไหมโธ่
สวย
Oh, great.
เอ๊ะ
Another trust exercise.
โอ้ ย ยิงโอไม่ได้มายิงฉัน
โทษทีโทษทีฉันนึกว่าเป้า
I hope not.
ฉันนึกว่าเป้าโทษทีเร็วไปหน่อย
โอ้ย โอ้ยตาย เดี๋ยวดึ๊บปึ๊บโอเค โอเค เออ โอเค โอเค
ขอบคุณสำหรับการเผยแพร่
ขอบคุณสำหรับการแชร์นะครับน้องเจนนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดึบดึบโอเค
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ
ดึบดึบโถ ไม่เห็นยากเลยโถ
ขอบคุณน้องเจนสำหรับการกดไลค์ด้วยฮะ
You two have pretty good teamwork.
เหรอ
รู้ไหมว่าพวกเรามี ทีมเวิร์กที่ดีนะ
เป็นทีมเบิร์นที่ดีมาก
สักทีสักทีสักที สักที
อือ
สักที
อือ
Sure.
โอ้ยขยันยิงเนาะ ไปทางไหนอะ อ๋อทางนี้ทุบทุบโอเค โอ้ย ไม่ต้องยิง
Both of you, come on! Help me break it open!
โอ้
โอเคโอเคเราต้องช่วยเขา นะ
All right, Cody. Could use some extra force.
โอเค โอ้
มาขอแรงพิเศษหน่อย
เร็วๆมาช่วยกันฉันขอแรงหน่อย โอ้ย
โอ้ ไม่ชอบเลย
ว้าว แอะ
Get up, hurry! It's getting away. We have
ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วเราต้องรีบวิ่งหนี
มันมีตะปูเต็มเลย
Oh, let's get that grimy toolbox.
โอ้ย
ไปฮะไปตาม
ไอ
ของเครื่องมือกัน
ไอกล่องเครื่องมือด่วน
พวกเรามาช่วยนายพวกเรามาช่วยนายนะ
โอ้ย เดี๋ยว โอ้แอบ
Playing hard to catch.
โอ้
เร็วเร็วกว่านี้ เมื่อไหร่จะมาสักที โอ้
ฉันโดนยิงอยู่
ยเร็วกว่านี้ฉันรอไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆอันนี้อ้าวอึบอึบอือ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 
ตีไว้
อือ
แล้วก็
ว้าย
มาเร็วๆพุ่งมาดิพุ่งมาพุ่งมา
ปุกแล้ว
เร็วจะตายแล้
โอ้ยขยันเนาะขยันโดนเนาะ
ว
ทางไหนทางไหนทางนู้นโอเค อือ อือ อือว้าย ว้ายอึ๊บโอ้ยโดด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 โอ้ยโดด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 โอ้ยโดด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 โอ้ยคุณอ่อนแอโคดี้
อุ๊ย ฉันตา ย
โคดี้คุณอ่อนแอ
ฉันต่อให้เด็กมันน่ะ
โคดี้มาปักเร็วเร็วกว่านี้
งุก
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้โอ้ยตาย
เธออ่อนแอนะเมเธอต้องมาตีบนนี้เร็วๆเม
โอ้ย โอ้ย
โอ้
คุณอ่อนแอ
ฉันเจ็บฉันเจ็บ
โคดี้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ฉันจะตุยแล้วฉันจะตุยแล้ว
เร็วเร็วเธอต้องมาตีเธอต้องมาตี
โอ้ย ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ตีทีตีทีตีทีตีเออนั่นแหละได้แล้วได้แล้วไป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 ล็อกแล้วฉันล็อกแล้วฉันล็อกแล้ว
ตีแล้วตีแล้ว โอ้ ย ฉันโดนปักฉันโดนปัก
ฉันล็อกแล้วฉันล็อกแล้
โอ้ยตาย
ว
โอ้ย เอวเอว โอ้
เออ
โอ้ my god
ขบวนการ จูเรนเจอร์
โอ้ เออโอ้ อุ้ยตาย
<laughs>
นี่มันขบวนการเซนไตหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ยโคดี้
ถ้าเซนไตคือการ์ตูนญี่ปุ่นนะแต่ถ้าเฮนไตคืออะไรนะ
อ่า ไม่บอกดีกว่า
ระวัง ฉันล็อกแขนมาแล้วเธอเกาะแขนมันเธอเกาะแขนมัน
Good. Side.
บอกไม่ได้
เกาะไปสินู่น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 ขวามือขวามือ
อ๋อ โอเค
ไปเร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็ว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 ไปตีล็อกตีล็อกตีล็อกเร็วเร็วตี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 เอ
อือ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 
อ
เออเออ
บุ๊บเออเอาดิ
โอ้ นี่จูอย่างจูเลเจอร์เห็นไหมโอ้โห
มาเออ
ให้ดูด้วยว่านี่เป็นใคร
อะไรจะหยิบอะไรออกมา
ว้าย
เจอสว่าน
หวานสว่าน
ว้าย
ไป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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้กรงมันบ้าไปแล้ว
ไป
ครั้งหน้าเราเสือเล็กกว่าเดิมนะ
โอ้ย เจอกันแค่นี้โอ้ยวายไปโอ้ยช่วยด้วย help me help me โอ้อู โอ้ยโคดี้ระวังกระโดด โคดี้กระโดด
ฉันชิลมากเลยแหละ
โอ้ย โอ้ย
โอเคเรารอดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมนะเข้าใจไหมเมย์
โอ้ย โอเค โคดี้เร็วๆ โคดี้คุณมันอ่อนแอเร็วๆ
ไปเมย์ไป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 
อ่ะ
ตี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 เออ
โอ้ย โอ้โห โอ้ยตายนี่นี่เป็นไง ทำอย่างกับ The Matrix
<laughs>
โอ้ยตาย นี่มัน Tomb Raider
โอ้นั่นน่าจะเจ็บนะเนี่ย อะไรอ่ะ
อุ้ย ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
กระป๋องสเปรย์เหรอ
ไม่ใช่ ไอสเปรย์นี่ไงสเปรย์แก๊สสนิม
เฮ้อ ทำอะไรอ่ะ
ต้องยิงหรือเปล่าต้องยิงไม้ตรงสอไอตรงจอบมันหรือเปล่า
โอ้โหเร็ว
ว้ายโดดโดด โอ้ยตาย
เธอมันอ่อนแอจังเลยนะฉันละเบื่อเธอจริงๆเลย
ไม่ฉันจะแค่จะรีเลือดโถ
เราคุยกันก่อนได้ไหมล่ะครับ
โอ้ ย โอ้ย มันคงไม่ฟังที่เราเจรจาหรอกนะโคดี้ โอ้ยตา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 ย เมย์ไม่เกี่ยวทุบโคดี้สิ
ตีตีตีไปตีไปตีไปตีดิมัวแต่เล่นนะไปเหลือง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 แล้วแป๊บหนึ่ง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 
โอเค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 
โอ
ไม่โค้ดี้ต้องขึ้นไปแล้วต้อง
ย ใช่ก็บอกให้แป๊บหนึ่งไงกำลังจะวิ่งขึ้นไปรีบไปไหนอะ
แป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บโอเคเอ๊ะ
ฉันปวดหัวกับเธอจริงๆเลย
เอาเร็ว ไปขึ้นไปขึ้น
กำลังไปกำลังไปกำลังไปอ่ะมาแล้ว
เออยิง
ไม่ไหวแล้ว
ยิง
มันติดบล็อกนะ
โอ้ย
ได้ก่อนสองทีได้ก่อนสองที
เก่งมากโคดี้
เลื่อยมีเลื่อยระวังเลื่อยด้วยระวังเลื่อยวงเดือนระวังเลื่อยวงเดือน
โอ้ยอีไตโย โอ้ยอีไตโยอีไตโย
ว้าย
ไป โอ้ย
เธอมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยเม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อย โคดี้ ช่วยฉันด้วย โอ้ย โคดี้มันจะไม่เหลืออะไรแล้วโคดี้
เหลืออยู่ทำไมจะไม่เหลือขอญาตนะ
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้อะโอ้นั่น
โอ้
โอ้ไกลก็แย่เลย
กำลังมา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 เตรียมตีเตรียมตีแป๊บนึงแป๊บนึงเตะเตะเตะเอาไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรอบอีกรอบอีกรอบได้
เร็ว ไม่ทันแล้ว โอ้ย พี่ไตโย โอ้ดี
เมตะปูมันเต็มไปหมดเมตะปูมันเต็มไปหมด
เอาแล้ว โอ้ยจะไม่เหลืออะไรแล้ว
เมตะปูมันเต็มไปหมด เมตะปูมันเต็มไปหมด
โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่มันก็เหลืออยู่แค่เนี้ย โอ้ยตายตายตายนั่นน่ะแน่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  อุ้ยเกือบ
ไปจูที่อื่นได้ไหมครับ
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วรีบเกิดรีบเกิดรีบเกิดมันกำลังจะลงมาแล้ว เร็ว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 ไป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 ตี
โอเคมาแล้ว นี่เออ ยิง อีกทีนึง
ทำไมมันต้อง slow วะเนี่ยถ้ามันไม่ slow แตกมาแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ยตาย
ตัดผมมาหล่อมาสเตอร์ใช่ครับ
โอ้ โคดีคุณต้องเร็ว
move on Cyberpunk ไม่ได้หู
โอ้โห
ทำไม move on ไม่ได้ชอบเหรอ Cyberpunk เนี่ยโอ้
โอ้
รอจอก่อนรอก่อนเมย์อย่าตายด้วยเมย์อย่าตายนะโอเคฉันเกิดมาแล้วได้ตายได้แล้ว
โคดี โอ้
โอเคโอเครอบนี้รอบนี้รอบนี้มันจะแบบโอเค
มาแล้ว
เอาเลยมาเลยเมย์เฮีย อาเบเซเดเฮ
เอาไปดิ
เออ
โอ้
โว้
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คือไอจริงเนี่ย
ไอ้จริง
เอ้ยดูพวกมันสิ โอ้ว้าว
โอ้ย
เฮ้ย พวกเราพร้อมแล้วพวกเราพร้อมแล้วโอ้มันจักรจีมันจักรจี โอ้ เข้ารูแล้ว
ว้าย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขอบคุณขอบคุณ
หยิบดีไม่ได้เลย
วู้ฮู้ฉันรู้สึกเหมือนใหม่ ดูฉันสิดูฉันสิฉันมีทั้งตัวแล้วคุณช่วยพวกเราจากกล่องเครื่องมือที่ขึ้นสนิมนั่นขอบคุณครับเมย์คุณคือฮีโร่ที่แท้จริง ขอบคุณนะเจ้าของแล้วผมอ่ะ พวกเราก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ part นี้นะคุณเห็นระเบิดนั่นไหมอ่ะเอาเราละเราต้องไปหาโรสกันต่อโอเคโอเคเซบาสเตียนช่วยเขาหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะพาคุณข้ามไปอีกฝั่งนะยังไงอ่ะ
<chuckles>
ไปเลยครับขึ้นเครื่องเอาจริงดิ มันปลอดภัย ผมไม่รู้สึกปลอดภัยเลยไม่มั่นใจด้วย
ไป
แค่ relax ไว้นะ มันแม่นมากๆเซบาสเตียนไป
เลย Fire in the hole โอ้
ไม่นะเธอกำลังจะออกไปโรสรอก่อนพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากหนู พวกเราเองแม่และพ่ออย่าปิดประตู ปึ้ง ไม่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  ช่วยเราไปก่อนโรส โอ้ยไอหนังสือโง่
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ
คุณขังพวกเราไว้ในนี้ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในนี้แล้วการติดเหรอมันเป็นแค่ความรู้สึกภายในเฉยๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณกลัว ที่จะโดนปิดประตูมันแปลว่าคุณต้องคิดถึงใครสักคนหนึ่งนอกประตูนั้น
Only one door in this shed.
And one window.
และมันมีหน้าต่างอันนึงนี่ คิดได้ดีเม วู้ฮู้ ไปที่หน้าต่างกัน
Book is out of his mind, okay?
โอเคเดี๋ยวพี่ปิดคลิป2ก่อน สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยพี่มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับIt Take Two ใน part ที่2นะครับในวันนี้พี่มาขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันใน part ที่3นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปต้องตาลาคนดูกันบ๊ายบายครับ